พี่โยดอกหลังสวยมากเลยนะคะ แบบดูแบบ ดูมีพลังดีอะค่ะ
พี่โยไม่ได้
พี่โย เออสวยลูกนี้สวยมากค่ะ ดูแบบให้สีได้แบบ ชวนมองดีอะค่ะ ใบก็สวย
ใบสวยมาก
อืม
สวยมากใช่
แล้วก็สีที่ให้คือหมายว่าโทนสีใบกับโทนสี ดอกเนี่ย
มันไป
เออ
เนาะ
มันไปทางเดียวกันใช่ เป็นโทนสี
อันนี้ก็ดูโบราณดีนะเนี่ย
ใช่ใช่ดูโบราณ
คลาสสิก สีคลาสสิกดี
แหมเรา เดี๋ยวเราดูว่าพอบินไปอังกฤษแล้วอะ จะดูเป็นแบบฝรั่งไหมเงี้ย คืออันนี้เราแบบโบราณแล้วก็ดูโบราณทุกคนดูโบราณสวยนะพี่โยรูปนี้สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
อืม
ชอบใบ
ใบก็ดีอย่างที่บอกใบสวย ดอกสวย
นี้
ขอไม่แบบเน้นอะไรดีกว่า สวย
ใบ
แต่ว่าอย่างหนึ่งคือแบบบางใบบางอันนี่รู้สึกว่าแบบเหมือนจะเติมซ้ำเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใบหน้าค่ะ
เออด้านหน้าจะเติมซ้ำค่อนข้างมากแล้วพอนั้นมันเป็นมัน ดูแบบไปกองกันนะคะ
อ๋อเพราะน่ะน้ำลงน้ำเยอะไปค่ะทีแรก
อืม อืม
<laughs> สีก็เลยหายต้องลงซ้
อันเนี้ย ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่า คือ พอเราวาดไปอ่ะหนูคาดหวังให้แบบการลงซ้ำเนี่ยไม่ได้ผิดอะไร เพราะว่าพอเราวาดใหม่ๆนะคะ แต่พอเราวาดไป พอเราเมื่อไหร่ที่เราลงซ้ำน้อยลงอ่ะ ภาพมันจะสวย
ำเอาค่ะ
เพราะว่าใหม่ๆเนี่ยบางทีเรามองไอ้เติมแค่นี้แล้วก็การ control สีเรายังไม่เข้าที่ใช่ไหมคะมันต้องเติมซ้ำอยู่แล้วหนูมองว่าอยากเติมเติมเลยค่ะ
ค่ะ
เติมแล้วพอแบบ ตัวนี้พอเราเติมไปมากๆ แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อ เออมันจะได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าเออ พอนั่นเนี่ยอย่างสมมติว่าเราเติมไป5
อ๋อ
ครั้งเนี่ย ต่อมาเราเอาไปเหลือแค่3
ค่ะค่ะ
เพราะเรากะของเราถูกแล้วว่าเออแค่เนี้ยอะไรเงี้ยนั่นถือว่าเราโอเคแล้วเราดีขึ้น
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าน้ำเยอะไปอ่ะ ใช้พู่กันแห้งใช้พู่กันแห้งดูดน้ำออกได้ไหม
อ๋อ
ได้ค่ะ หรือไม่เราจะใช้ทิชชู่ก็ได้นะหนูมองว่า ทิชชู่ซับๆหน่อยก็ได้ คืออย่างสมมติบางทีอ่ะพอเราลงสีภาพเนี่ย เรามองปุ๊บเราเอาทิชชู่ซับหน่อยก็ได้
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
คือดอกหลังนี่หนูชอบมากเลยนะมันดูแบบ มีพลัง สวย
อืม
มันมอง
ใบกลุ่มข้าง ใบกลุ่มข้างบนเนี่ยสวยมาก
สวยใบกลุ่มข้างหลังสวย
อืม
แล้วก็ให้สีดอกไอ้นั่นดีอยู่ค่ะ ไอ้ดอกตูมอะค่ะ
ค่ะ
โยใช้สีอะไร
สีโอเค
ไปกับไอ้ดอกตูมอ่ะ
อ๋อดอกตูมก็ใช้สีใบผสมเหลืองจิ๊ดนึง แล้วก็
ใช้สี
ไอ้สิบใบเหรอคะไปนี่ใช้รู้สึกเป็น sap green นะคะแล้วก็ผสม
อ๋อน้ำกรีนผสมเหลืองนิดนึง
ถ้าตรงใบผสม indigo ค่ะ แล้วก็เอาไอ้สีแดงเดิมของดอกมาปนๆหน่อย
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อืมดีค่ะ
ให้มันหม่นลงแล้วก็
เออดูสวย
พอตอนจะลงดอกตูมก็เพิ่มเหลืองนิดนึง
ดี ค่ะ
แล้วพอมันใกล้แห้งก็เอา
อืม
ไอ้พู่กันที่มีสีชมพูอ่อนๆปาดชึบหนึ่ง
โอ้โห
อืมดีดีค่ะมันดู มี
เยอะเทคนิค
บาลังก์เรือของสี สวยดี
<laughs> ค่ะ แล้วส่วน
ตามที่ครูอ่านสอนเลย
เพราะว่า เวลาเราใช้สีอะก็คือไม่อยากใช้อย่าง sap green เนี่ยเราอาจจะผสมเหลืองหรือว่าผสมฟ้าอะไรเงี้ยมันจะได้มีเฉดที่แบบ หลายเฉดนะคะไม่งั้นถ้าเป็นสีของเขาแท้ๆมันจะดูแห้ง
อ่ะแล้วพอมันก่อนแห้งนี่ก็เอาไอ้เหลืองเหลืองอะไรวะเหลืองเข้มๆอะค่ะลงจิ้มจิ้มลงไปหน่อยแล้วก็เกลี่ยๆให้มันนั่น
อันนี้
เลยได้หลายสี
อธิบายแบบมืออาชีพเลยเนี่ย
<laughs> นะ ตรงก้านให้มันเหลือบหน่อย อันนี้สีมันเสมอไปนะ
ค่ะค่ะก้านตอนแรกมันเป็นคราบเลยไม่รู้ทำไง
ก้านปาด ให้มันสว่างข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
อืม
จะสวย จะดูก้านเหมือนเดิมใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ดูภาพรวมสวย
แต่คืออย่าง พวกเนี้ยบางทีแบบว่าความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่า เวลาเขามองอ่ะเราโฟกัสส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสที่ดอกใช่ไหมคะถ้าเราดอกแล้วเราโอเคเนี่ยแบบเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนิดนึงแต่ว่าอย่างที่ดอกก็โอเคคือแบบก้านมันจะได้มีมิติอะค่ะ
ค่ะ
โอเคมาดูที่พี่ Yo อ่ะป้ายแล้วกันค่ะ ดอกตูมไม่มีปัญหาอะไรสวย ดอก หน้าแย้มอะนะคะ คือการล้อมของพี่ Yo เนี่ยโอเคคือมีทรงที่โอเคนะคะ
ไอ้ดอกแย้มนี่ตอนล้อมนี่มันมีปัญหากันเรื่องน้ำข้างนอกอะค่ะ
ตรงข้างๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม คือ อย่างตัวดอกเนี่ย ตอนป้ายความลึกเนี่ยก็ไม่หลายครั้งนะโอเคอยู่ ประมาณ 2-3 ครั้ง
ค่ะ
แล้วก็มีจังหวะ การป้ายลึกเนี่ยก็คือมีน้ำวิ่งอยู่หนูว่าโอเคเพียงแต่ว่าอันเนี้ย มันต้องอาศัยเวลาเราล้อมอ่ะทรงล้อมของพี่โยเนี่ยโอเคเพราะว่าที่ผ่านมา ส่วนใหญ่จะแบบล้อมให้เป็นวงกลมใช่ไหมคะอันนี้จะมีกีบมีอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวนะ ดูแบบว่า บางที่เนี่ยอย่างบางที่เนี่ยเรา จะต้องแก้ไขตามสถานการณ์คือหมายว่า ถ้าทรงมันเป็นแบบนี้บางทีเราจะต้องแทรกกีบอย่างกีบข้างล่างนะคะ
ค่ะ
ถ้าพี่โยแบ่งจะสวยขึ้นเนี่ย ตรงนี้ มันเหมือนรวมกันอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเวลาตอนจังหวะที่เรา background ลงเรามีการแทรกเข้าไปอย่างตัวแบบเนี่ยตัวอย่างมันจะมีแทรกตรงนี้เล็กๆเห็นไหมคะเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ประมาณเนี้ยมันจะแบ่ง แยกกีบเนี่ย นิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเป็นการแบบเหมือนแบบแยกกีบนิดนึง
ค่ะ
จะเพิ่มแบบมิติของดอกขึ้นอีกนิด
อ่ะ
แล้วก็ตัวดอกบานเนี่ย ตัวป้ายเนี่ยสวยนะคะเพียงแต่สีมันน้อยไปนิดนึง แล้วก็ทรงได้แล้ว
อ๋อ
ทรงได้ก็คือตรงนี้เดี๋ยวเราฝึกไปเรื่อยๆก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่าการป้ายเนี่ยมันจะดีมันอาศัยประสบการณ์เยอะๆ
ค่ะอันนี้ที่ตรงได้เพราะว่ามันมีร่างดินสอ
ครูอันคะที่ว่าสีน้อยไปนิดหมายถึงขาด layer อีกหน่อยเหรอคะหรือไง
ก็คือแบบ
ขาดความเข้ม
ไม่คือถ้าสมมุติว่าเราจะเอาดอกสีอ่อนแบบเนี้ยหนูมองว่าไอ้ตรงแบบ คือที่เราเว้นไว้เป็นแสงอ่ะ เนี่ยพอเราดูภาพรวมอ่ะมันเหมือนกุหลาบมันไม่ครบนึกออกใช่ไหมคะ มันอาจจะต้องแบบมีสีตรงนี้เข้าไปหน่อย
อ๋อ
อาจจะให้เป็นกลีบ อะไรเงี้ยบางๆเงี้ยค่ะอันนี้พอเรามองภาพรวมเนี่ยมันเหมือนดอกมันขาดแบบเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ประมาณนั้นคือถ้าอันดอกเนี้ยเขาพี่โยเขาลงสีอ่อนก็โอเค อ่อนได้แต่ว่ามันเหมือน มันต้องเพิ่มสีกลีบไปนิดหนึ่งอะ
อ๋อค่ะค่ะ
ด้านล่างก็ได้เพราะว่า
อ๋อ
หนูเห็นว่าพี่โยล้อมไปแล้วเนี่ยเหมือนมีขีดอยู่แล้วอะ
ค่ะเพราะ
ตรงนี้มี
มันจางไปกับน้ำ
ขีดของดอกอยู่แล้วแต่ว่า สีมันมาไม่ถึงไงคะ
<laughs> ค่ะ
มันน้อยไปนิดนึง
ค่ะค่ะ
เนี่ยพอเราพี่โยยกเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนมันหายไปนิดนึงอะ ส่วนของดอก แต่ว่าทรงเนี่ยได้นะคะ
ค่ะ
ตัวป้ายเนี่ยยังให้สีอ่ะสวยกว่าไอ้อันนี้ค่ะมันด้านที่แบบว่าวาดแบบเหมือนเนี่ยนะคะ
อืม
ตัวป้าย
ค่ะ
สวยกว่า โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครบนะ